โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หมู่ แปด ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม วิสัยทัศน์ โรงเรียนคุณภาพขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาพดีมีความรู้ มุ่งสู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน ขาวแดง ลักษณะของโรงเรียน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียน สองร้อยหกสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน โดยมีนายชัยสิทธิ์ฝุ่นเงิน เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางฤดีวรรณชัยเสนา เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา นำนโยบายโรงเรียนไฉไลปลอดภัยมีคุณภาพ บรรจุในแผนปฏิบัติการประจำทุกปี ทุกนโยบาย และดำเนินการตามแผนจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ตามบริบทของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ตรวจสอบองค์ประกอบของหลักสูตรอย่างครบถ้วน โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำเป็นข้อมูลสารสนเทศ ออกแบบการเรียนรู้ที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ใช้สื่อหลากหลาย ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ของกิจกรรมการเรียนรู้ มีการปรับปรุงส่งเสริมและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดทำคู่มือ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากนั้นมีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง แล้วรายงานผลเมื่อสิ้นสุดกิจกรรม โดยการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี มีการประเมินการใช้หลักสูตรเมื่อสิ้นปีการศึกษา และจัดทำรายงานการใช้หลักสูตร มีการปรับปรุงและประชาสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ บริหารงานบุคคล งบประมาณ บริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการที่ดี โดยจัดทำคำสั่งมอบหมายงานไว้อย่างชัดเจน ส่งเสริมครูและบุคลากร ให้เข้ารับการพัฒนาตนอย่างต่อเนื่อง ให้สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนด และมีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสมีความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของทุกคน ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ให้ได้รับความปลอดภัยระหว่างอยู่ในโรงเรียน หากมีปัญหาเกิดขึ้น ครูสามารถดูแลแก้ไขให้ความช่วยเหลือ และประสานความร่วมมือไปยังผู้ปกครองได้อย่างรวดเร็ว ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานงานบริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยส่งเสริมให้ครูได้เข้ารับการอบรม การนำสื่อดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรใช้สื่อเทคโนโลยี มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น การใช้สื่อออนไลน์ การใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ใช้ช่อง YouTube และการเรียนรู้ที่ครูสร้างขึ้น มีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกที่ในโรงเรียน และติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกจุดที่มีความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัย ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประสานงานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อใช้เครือข่ายในการระดมทรัพยากรและความร่วมมือภายนอกสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย ได้รับประโยชน์จากเครือข่าย ความร่วมมือ ได้แก้ปัญหาของสถานศึกษาโดยใช้เครือข่ายการทำงาน ผลการแก้ปัญหาส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อโรงเรียน การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้ริเริ่ม พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จึงส่งผลให้การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ในข้อนี้บรรลุเป้าหมายไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ มีผลการประเมินตนเองในระดับ สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ครูและบุคลากรเข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการเรียนรู้เชิงรุก นำความรู้และทักษะที่ได้จากการอบรม ไปจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายเรื่อง แนวทางการขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง สภาพปัญหาของการบริหารจัดการและคุณภาพการศึกษาในบริบทของโรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง พบว่าการบริหารจัดการของสถานศึกษายังต้องได้รับการพัฒนาเกี่ยวกับประสิทธิภาพการบริหารในเชิงระบบ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ส่งผลให้มีคุณภาพการศึกษาในด้านคุณภาพของผู้เรียน ประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนของครู และประสิทธิภาพในการจัดการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากสภาพปัญหาดังกล่าว ประกอบกับนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ที่เน้นให้สถานศึกษาทุกแห่งเกิดภาพลักษณ์ สถานศึกษาไฉไลปลอดภัยใส่ใจคุณภาพ ดังนั้น โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง จึงได้ตระหนักและพร้อมที่จะริเริ่มการพัฒนา รูปแบบการบริหารหนองแวงโมเดล ตามนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาไฉไล สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น นักเรียนมีคุณธรรมและทักษะอาชีพ สถานศึกษาแห่งความสุข เพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่น และมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการ สถานศึกษามากขึ้น โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย จึงมีการเริ่มทดลองใช้รูปแบบการบริหารการศึกษาหนองแวงโมเดล การนำหนองแวงโมเดลมาใช้ในการบริหารจัดการที่มีลำดับขั้นตอนในทฤษฎีเชิงระบบดังต่อไปนี้ หนึ่ง Input คือการนำองค์ประกอบที่ได้จากการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันทำให้เกิดได้ปัจจัยในการบริหารจัดการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาสู่คุณภาพของสถานศึกษา สอง Process คือหนองแวงโมเดลที่ต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกัน สาม Output คือนักเรียนที่มีการพัฒนาเหมาะสมกับวัย ครูมีความเป็นมืออาชีพ ทำงานเป็นทีม โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและชุมชน มีความพึงพอใจในการสนับสนุนสถานศึกษา ทำให้เกิด Outcome ขึ้นมา โรงเรียนมีคุณภาพ มาตรฐาน ชุมชนพึงพอใจ มีประเด็นใดที่ไม่พึงพอใจ หรือไม่ประสบผลสำเร็จ ก็กลับไปสู่ Input สู่กระบวนการ Process อีกครั้ง ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านเกณฑ์ เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด นักเรียนร้อยละแปดสิบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต ได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก อ่านคล่อง เขียนคล่อง เก่งคณิต ได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีทักษะอาชีพ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครูร้อยละหนึ่งร้อย ผ่านเกณฑ์การประเมินข้อตกลงงานในการพัฒนางาน ผู้บริหารสถานศึกษา ผ่านเกณฑ์การประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ สถานศึกษาเป็นสถานศึกษาที่สวยงามปลอดภัยทันสมัย มีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ นักเรียนมีทักษะด้านการอ่าน เขียน คิดคำนวณ สมรรถนะด้านการคิดแก้ปัญหา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพื้นฐานอาชีพที่จำเป็น ครูมีสมรรถนะในด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีจิตวิญญาณของความเป็นครู และมีทักษะการใช้เทคโนโลยีในการสอน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ให้การยอมรับและพึงพอใจ ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถต่อไป โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ